การยอมรับความเป็นจริงในชีวิต ช่วยให้เราสามารถจัดการความคาดหวัง และเพิ่มความสุขในชีวิตได้ 1. ยอมรับความแตกต่าง ยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นและตัวเราเองไม่มีใครคิดเหมือนเราและเป็นเหมือนเราได้ทั้งหมดในโลกของความเป็นจริง มีหลายสิ่งที่ต้องอาศัยความหลากหลาย 2. ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การยอมรับความเปลี่ยนแปลง และปรับตัวตามสถานการณ์ ช่วยให้เรามีความสุขแม้สถานการณ์ อาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง 3. ยอมรับความผิดพลาด ยอมรับความผิดพลาดของเรา และรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำได้ไม่ดี เรียนรู้จากความผิดพลาดนี้และพัฒนาตัวเอง 4. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องพยายามเป็นคนสมบูรณ์แบบในทุกด้านยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเรา และเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ในทุกส่วนของความไม่สมบูรณ์นั้น 5. ยอมรับความไม่แน่นอน ชีวิตมักมีความไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ยอมรับความไม่แน่นอนนี้และจัดการความคิด ในการคิดหรือคาดหวังมากเกินไป 6. ยอมรับความมีสัมพันธภาพ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องมีการ สร้างสายสัมพันธ์ และความสัมพันธภาพกับผู้อื่นมีความสำคัญ การเชื่อมต่อและสร้างความสัมพันธ์ดีเป็นสิ่งที่เสริมความสุข 7. ยอมรับการให้ การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น เป็นวิธีที่ทำให้เรารู้สิ่งสำคัญในชีวิตและมีความสุขเมื่อเป็นผู้ให้เมื่อไม่มีผู้ให้ก็จะไม่มีผู้ได้รับ 8. ยอมรับความสุขในขณะนี้ รู้ค่าความสุขในขณะที่เราอยู่ในปัจจุบันและไม่เสียเวลาคิดถึงอนาคตหรือความผิดพลาดในอดีต เมื่อเรายอมรับ และเข้าใจธรรมชาติของชีวิตแล้ว จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ